ข้อสองบอก complete the sentence ประโยค โดยใช้ affirmative หรือ negative โดยใช้อะไรจิน
โมปล่อยดูโม
นี่อันนี้มูเฮ็ดเป็นอ่ะไม่ดีมูสอน
บอกเล่าหรือ
เป็นปฏิเสธ
ทุกคนทำได้
เขียนไว้เลย เขียนไว้เลยขีดเอาไว้เลย
อ่าเบิ้งมูเฮ็ดเป็น ทุกคนทำได้
ขีดไปเลยอันนี้บอกเล่า
เดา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 ไปเลย
เราส่งเลยนะ
ปฏิเสธ โมเขียนเลย ไม่ต้องกลัวสมุดเปื้อน ผอแจกให้แล้ว ในอะไรครับ past อะไร
Past simple
แสดงว่าอะไรครูบอกแล้วข้างบน อดีตอะไร
อดีตการ
อดีต
อดีตการนานมาแล้วธรรมดา เขียนอดีตธรรมดา
อดีต
อดีตธรรมดา ตัวอย่าง ชาลี
ครูเรียกบ่
แชปปิน รู้จักชาลีแชปปินไหม ตัวการ์ตูนเอ่อใบที่
มิสเตอร์บีเหรอคะ
ไม่ใช่ เขาจะ
อ๋ออ๋อ
ชาลีอันที่ห้าเหรียญพี
อันเขาจะพาเป็นอีสานแล้วก็เป็นลาว
นี่ภาษาอังกฤษต้องเข้าใจนะ ตัวเนื้อหาเนี่ยเขาจะเอาเนื้อหาที่เป็น
ตัวงามบ่ขอเบิ่งนะ
แป๊บนึง
สากลมา ไม่ใช่เนื้อหาสงกรานต์บุญบั้งไฟลอยกระทง ชาลีแชปปิน was แล้วก็มีตัว n แปลว่าอะไร มาจากอะไรครับ
วัดซึน
รูปประโยค
วัด
เป็นเป็นประโยคบอกเล่าหรือประโย
ว้ายน้องปฏิเสธ
คปฏิเสธ เป็นอะไรจิน
โอเค
ปฏิเสธ เพราะฉะนั้นพวก
ไปต่อเลยอันนั้น
ชาลีแชปปิน was wasn't
เค้กให้กูใส่แว่นไหม
wasn't American เขาบอกชาลีแชปปินไม่ใช่อเมริกันใช่ไหม He was British British คือ
อังกฤษ
อ่า อังกฤษ อ่า ดีมากอ่าต่อไปข้อหนึ่ง
หมาบูไฮ
อ่านออกไหมนโปเลียน
เรือไทย
เห็นไหมครูบอกว่าเป็นเนื้อหาสากลนโปเลียนนี่เป็นกษัตริย์ของฝรั่งเศสนโปเลียน แทนค่าไปดูแทนค่าอะไรอย่าลืม ดูก่อน he she it I we you they
ที่เหรอ
นโปเลียนผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงไหมเรียกสิ
นโปเลียนเนี่ยเป็นชื่อของผู้ชาย เป็นชื่อของกษัตริย์ผู้ชาย เพราะนั้นเป็นอะไรครับ
What
เป็นอะไร เป็น he she it นี่เวลาครูถาม เวลาครูถามมาดูเนี่ยเนี่ย เป็น he เป็น she เป็น it เป็น we you they เป็นอะไร
เป็นฮี
เป็น he เมื่อ he ใส่เลย
What
แต่อย่าเพิ่งใส่นะ ต้องดูก่อนว่ามันถูกไหม English เขาบอกนโปเลียน was English เป็นกษัตริย์ English ใช่ไหม
ปวดมืออะ
เมื่อกี้ครูบอกเป็นกษัตริย์ของอะไร
ของ
ของอะไร ของอะไร
ของอังกฤษ
ของฝรั่ง
ฝรั่ง
เห็นไหมครับ ฟรานซ์คือฝรั่งเศส ดังนั้นไม่ใช่ว่าอันที่สองไม่ใช่ว่ารู้วรรณกรตอบได้ อันที่สองคือ
วัส
อ่า wasn't เอออันแรก อันแรกเขาให้เฉพาะ อ่า อันแรกเฉพาะบอกเล่า โอเค อ่า wasn't หมอตอบยัง อ่าต่อไปข้อสอง นี่ไงเห็นไหม He was French
ครูข้ามหนึ่งเรียก
เข้าใจคำว่า French กับ was ไหม กับ France ไหม France นี่คือชื่อประเทศ ส่วนคำว่า French R E N C H French คือชื่อคน เหมือน เหมือนคนไทยก็ใช้คำว่าไทย ถ้าประเทศคือ Thailand ลาว
อ๋อ
ถ้าคนคือลาว L A O ลาว แต่ถ้าลาวเติม S คือประเทศ ไปข้อสามข้อสองสิ ได้อะไร
แย่
ดูต่อไปก่อน there ใช้คู่กับอะไรก่อนครูถาม
Object เหมือนจะมี
ใช้คู่อะไร
เวอร์
were กับอะไร
เวอร์กับ
were กับ was ได้ทั้งสอง
วอ
จะได้คู่ทั้ง were กับ was ได้ทั้งสองนะครับ แต่ยังไม่รู้ใช้อะไร ไปดูอ่านข้างหลัง
เติม S
thousand แปลว่าพัน หลายพัน of people ของของคน at the concert last Saturday มีคนหลายพันใส่เลยครับ
เวอร์
were แน่นอน
ครูคะเอาไป ไปเรียนแล้ว ใช่เหรอ